อืออันนี้ขึ้นี่ด้วยนีเนาะนี่เนาะนมาพี่อห้มกกวงตนั้นนะโอได้ได้ได้บมพี่หลังคามทุกชี่หลังเ่าเลยวะแล้วเากืใส่น้าใสค้าเอาเนาะหางลิ้นเนาะหางลินหางลินอ่างไปหัเดียววางี่มันปไปพุ่นโคเออเอได้ได้ได้ัดไปจัดไป พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านมื่อนี้วันนี้เด้อผมเองพี่น้องเด้อทางบริษัทเองนะได้เห็กับทางสร้างเพิ่นเนาะมาอันน่ะขึงมาขึงไว้พี่น้องเอ้ยเนาะมาขึงมาขึงว่าซีป็นี่ได้ไปสั่ทธนาอ่าอ่ามาบ้างเนาะมาขึงบอนสีตั้งห้านไม่ให้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่กะเก็บเงินเก็บคำได้เป็นบางส่วนอ่ส่วนตัวที่อันน่ะอ่าก่อแนวเทคานนี่บ่จิตเก็บได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่คําว่านันล่ะเียเข้าซีนั่นได้อยู่เออเล่นขึ้นมาจ่เสียาซีได้ดๆยเฮ็ดไปตามมันนี่แหละเนาะอ่าตามหน้าเดินเฮาพี่น้องเอ้ยีนีก็ตามแต่เนาะอ่ามีแต่ว่า เบิงเอาไปนี่และว่าเห็นังไรเรื่องที่หนาโดนท้าชุบเข้าไปหันก็ได้ได้หนิเนาะั้ท้าบให่ก็น่าเอาไปสีเรียงไปทางนั่นก็ได้อื้อ่าเอาขามมันเป็นนี่แล้วเสาอยู่นี่เลยม่เอาอยู่กลางเลยเนาะบุบุิิกับลองเบิ้งเนาะบุคจะต้องอาขขนาดนี้ได้ไหอ กาเก็บเงินเนาะพี่น no ้องเอ็มซีเคยเก็บเอาเนาะอ่ามาเป็นอ่าบางส่วนในส่วนหกพันมาสั่นแต่ว่าส่วนองดังคาหรือว่าตโตๆไปนะบ๊วยจิตเคยบอกกับทางทางพันยูว่ามีสำหรับเห็ดแต่สำนันได้สร้างเด้อมาสั่นแต่สร้างเพิ่นผู้เพิ่นอยากเห็ดนี่ดาวก็ได้มาสั่นเนาะโอ้ยเนาะว่ะได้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 

<cười> <cười> Mình, Mình, mà vẫn <laughs> cứ hiện ra hạn không bây là phần tục bố sử dụng hình vọng em đẹp cả đây em đẹp cả đẹp chỉ là bây giờ bố hết được bay bây giờ phần chìa khóa thì nó bố mì buồn hết cái nhạc hết đến này à, đó và chịu hả hả con thúc nó bố đây đã hả con thúc nó ừ ừ

Bye, nó hm đồng video hèm khác, các con ạ tuy gì này giới biến mày tớ anh em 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 mày kháng em mà mày em không em có sống bò em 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 mét em em Xuân em 2 mét mà em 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 cái em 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 จะว่าเดี๋ยวน่าสร้างพ่นกโก้เอ,เอลเทคานแล้วคำว่าเอานั่นสีอนานาไปเอาไหมมาเนะบาะมาเบ่องผิดแล้เอีกสีไปน้ำกระไยอ่ะมวอมีอะไรเนาะเออได้อยู่ได้อยู่เออเอาได้คำยันบทันทันอกพอดีได้นี่ เเดี๋ยวให้ทั้งมีนาจัดการมีนาเอ้ยเด้อหมูเหรอเนี่ยออกไปหน้าป่ะเออเออเอาเอฟซีเองต่างกันแมนเห็นบ่เวลาเวลามันแหลกนะเห็นบ่เปี่ยวบดหน่อยวันนา้ฝนนี่หัวบดได้เด็ดเลยเมน Các đều à uh, Ờ, mi cung hôm đơ, cung mi Ờ, ấy, nó Wow Ờ, đủ cái tao ừ. nè, ừ, nó Ờ Ờ, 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 ờ Ờ, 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 นี่เนาะมาพี่เ่ให้มาก้งตนั้นนะอ้ไดได้ได้จีบบพี่หางคาม้าขงเ่าเลยวะแล้วเขาเก็ใชายนาชาสข้าวเนาะหางลิ้นเนาะหางลิ้นหางลิ้นอ่าจัดไปจัดไป เราจะมาห้ก็ได้ไมเนี่ยหรอไม่ยา่หรอบ่ริ่มนาะเขาช่อยู่เปล่นภู่เฮ้ยทางซางคนมาค่งเด้อพี่น้องเด้อน้องมันี่บริจิเดงกระเอไปเวียกคือเก่าเกือบเลยเนาะเกือบเสียเที่ยวคือมาอยู่คือเนี่ย้านมาอยู่คนมีเงินนี่ยบ้าจ้อยคนมีเงินนี่ว่า เน้ะอ่อาได้ถือว่าบุญชงการอา่าค่าขายดีอยู่เด้อเนาะประเภทพวกของกินเท่านี้บบได้อยู่ได้อยู่คนหากินอยู่ทางบ้านเนาะแม่ก็ได้พูณนะมื้อนี้ยันมน่ได้ไปเอาเพราะว่าเจ้ายังชุ่มเบียร์อยู่ทางกันน่ะจีกับเฮียเพิ่นเคได้ hả chỉ là người bưng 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 về năm sai không biết thế này là đây gì ba nó còi ở xe khan này nó ở hè bất con sát chỉ người mình bất lên từ này nó ở nhà trên cửa ừ. ừ. à. à. chỉ là người nó chắc khan này chỉ đẹp sao chỉ tốt phi đấy người

Nó có cuồng gì đấy, xì nhanh gì cả Ờ, ừ, cuồng nó <laughs> bớt đơn đấy <laughs> bớt, <này đó. cười> bớt đơn đấy Bớt đơn đấy, gì hết ở đây Ờ, cái gì nó cứ tốc đi lại quá xì đó, xì khuôn xì Ờ khoảng 1 triệu xì khuôn xì ở đây hốc của đây xì khuôn hốc Mình nhau rồi Xài cho bên nhau đó Mình nhau, nhau Ừ Chẳng tay Ủa, đây, nhìn kìa Ừ Ừ Cháu, cháu ăn đây cháu ơi Đây có thắng không? เขาเอาแ้งงายบาได้บ้าเย็นเมออันนั้นน้ำปิงน่ใช่ปะเขาไหวหอมนี่่ายแล้ต้นดิแต่นั้นัพอคน้่นพอเนาะของคุณบ่ เาว่าจะขวดเพราี่มันหอมอน่หอมไมอบ่แม่นบ่ตกแบแบนี้มันคตกมุงนี่นะแบบวิทอาชาวิทย์บับนี้ออวิทยูวิทยูบอุ้ยจะทำขวดทุกนได้เันเอาอ้วยหนามากมันจะต่ำเลยนะเออเออแมนไดได้ได้เออประมาณนี้ก็โอเคแล้วไปมันตกไปทั้งหอันนี้มันตกทีวเตกเลด ก็พี่ได้ายขันมได้มาหอาอนนี่มาของนั้นนี่เขางนนี้จเขายับเดีวมันมาพี่ได้แล้วมันอยู่คนแลีวอยู่พี่ไล้วยับเนานี่จะเอาเงยอะใส่ชิ้นอรอืม ไหนนั่งเ่ไม่ช่รลมมดหรอถึฮะรมมดหรนได้่งเอรถไทจ้งกัเขาหนีไปรถไทพุ่นเขาไงก็ได้ เบื้องไปคือตรงไหนเบิ่งไปเนาะดูทีเฮือนเนาะมันนี่ก็ได้ฮะที่ยังทางเข่าเลยจะทางเข่าชงประตูได้บ่ใส่เลยโอ้ต้องคูณเขาได้จ้ะคูณเขาได้สะดวกเขาได้ Bunga à, à, bunga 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 bưng con, bưng con, con à, bay youtube đây bunga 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 bay youtube bunga đây bunga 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 bay youtube bunga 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 nó là nó cái gì chứ phải bữa này đấy à à à này sẽ ra yêu đồng này này nó à ha à. nó này phi đồng ấy nó sang một chiếc đèn cái này hàng hàng này nhiên đây phi đồng cứ vào này là à bây giờ một chiếc đấy hiển thị thế là lớn hơn chỗ là บมมีเนาะไปเฉิญนคำว่ามีนี่สีเอาของมาไปเฉิญนนะผิดตองไหนของประเภทพวกโกอเฮือนก้แชนมีทางเอื่อยเนาะที่บูชิตอันน่ะเอาเครื่องเอาของมาเนี่ยนี่นหะเนาะเพิ่นเพิ่นกระหักเพ่งคือน้องนี่แหละเห็นทางบูชิตกับมีนาสู่เนาะสู่หลายเพิ่นก็ระคือเห็นว่าน้องๆคือว่าดูมันขยันแท้ อ่าตีอย่างนึ่งเหมือนที่แต่น้องๆนี่บ่มีทีมีทางเหนะมือนกันมีทีมีทางแคมทางนี่ทั้งเอกยนี่ทีันนาเอาของเนาะเอาประเภทพวกบล็อกนี่เด้เอาพวกบล็อกพวกเด็กพวกปูนพวกประชังก้อนขึ้นก้อซ่านนี่เอาไปตั้งไว้เนาะให้เป็นสาขาสองไนเลยให้ทั้งประจิตมาขาย,ขายกินปเปอร์เซ็นต์เอาเหมือนกันนะแต่าบ้านเขายัางมีไผ่เห็ดพี่น้องเลยแต่ว่าประเฏิกรรักเลยคือเขาเนี่ยเขาบ่มีทีมีทางเนาะก็เลยว่าเอ้า อุตนาก้อนมาสั่นหาเงินนักขึ้ได้ภายในอนาคตเนาะมีสีเข้มทางเฮาก็ไปเฮ็ดพี่น้องเลยไปยู่เนาะอยู่กับยู่กับพาพ่อกับแม่ไปน้ำแน่จนเส้นที่สี่เว้ยเหมือพี่น้องเลยเนาะลูกเต้าไปยู่ใส่พ่อแม่ก็ไปน้ำเหมือนกันขอเพียงแต่ว่าเออในไหนก็ตามแต้สีซุ่ๆพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ก็สีเฮ็ด เนาะเฮ็ดไรเนาะเผื่อในอนาคตตอนอยู online, ่วังนี่เนี่ยคือมันบรสามทอาเซียเอาประเภทพวกอัาณาสาวพวกอันนี้ลงมาเราก็เอาประเภทพวกของขายของขายเนาะลงมาขายพี่ลองเลยอันนี้คืออยู่ในคลุมคลือของบริจิตเนาะที่ได้กต่เกิดแตขึ้นมากเออวันเอายังไม่ทันมีเลยนะก็ได้ว่าเดียวมีเงินมีคำก็สี่ลองเบิกสี่ลองเลยเนาะอย่าเพราะว่าเราไปลงทุนเด้เรามีแต่ ของคนมาไว้เนาะสาาบันะเมองมาซื้อกันอีกเก็บนึงยิกเนาะอันนี้คือกุ้งคึ้เนาะเสียได้บอนี่กะทางไปดีเด้อพี่นองเลยเนาะสิ้นหมูโอ้เงินคาสิ้นหมูแซนห้าสิบพัน โอ้นาะไปย่านมั้เนาอกองนั่นมาสั่นฮ่าผิดอะอ่ะน่เดี๋ยวพ่อแม่มันอินชอบไปวียกอยู่่ิ้อะไรมันอินน่ะชอบไปไปงานที่ก่าอยู่อะนรนะสบายดีกอนะสบายดีสบายดีอ่ะวจาแม่เจ้าใครซิ้หมู่ัวมาสนี่้ใครห้ดา้วนเอาใรเนาวหาชิ้เอได้ห้หาชินะหา พอดีบพี่น้องเลยเนาะขออนุญาตนำทั้งยังกแต่ปลาทูุโอ้ยช้างได้กินปลาทูแล้วมือร่เมื่อัรแล้วเนาะกินปลาทูนี่กินาวขอคัเขเนาะเออมกขอเนาะเออตตอไปมัื่อสิเปีนั่นแล้วมีเงินมีคำอยากรอกนหนจักตะกี้ากี้พุ่งกัแ้วเนา เฮ้แล้วนี่แลนจอ่างาไปฮอดคนรถว่ะอืมเจ้าบริสุทธิ์จะขายบ่เอ้อจ้ะเขาเห็นขาเจ้าซื้อเพลงเลยหาพันหาหเพลงเล่าเลยเราจะักเาขายจะได้ขายได้เลยคนถามอยู่รับคนถามจะซื้อนะ พูนเนาะด้รับมื่นในรับันนั่นเนาะเ่าธรรมดาเด้อเดาก็เด้อโอ้ยก็จ้างเขาได้หนี่พรจ้าก็ได้เฮ็ดจีได้เออเป็นไงไน้ำพันกะเช้าไม่อไงกระจ่าจ้างจ่าเชี่วขึ้นี่กันเล้อจ่าเชยแก้ม่แห่ข้เื้นไงลิบอะไรเนาะเช้าเช้านึงชามลุเป็นไงเนาะเป็นไงเรากันคนนร้พี่น้องมี อันนักพพักน้าแล้วบจิแป้นนี่ยจ้างชุบทองมากชุบตาจนตาจิ้งขอสสอนซิ่งตายไปแล้วพวกเหลือไหมตายตายไปเลยคักนะตายไปเลยเป็นลูกเเออเป็นลูกา้องฮ้เขายเดเฮยเฮ้เฮ้ย้ยเ้เฮ้ยเฮเ้ยเเฮ้ยเฮยเเ้้้เเเเเ พอดีตะกี้เราเกียนห้ดยตะกี้จะเห็นเกียนน่หรอวนแตนน้ำเกียนเพอนเลยถอจะนดม่เราเกีนเ่อด้อนฉันเหได้พอดีแต่แต่หลังบไม่นาขึ้ดว่เาันจะงพะวเกียนเยเด็กคิวลยังตะกี้ยังยเนาะเ็กคิวยังอยู่หักยังบุคบลเลยอืเสียปอะไรมัเเกียนน้อยอนรรักท่าสีเออโชว์นี่ โช่ห้านเ <ừ> ขาเนี้วะลืมได้จากดิลืมได้จักมาลืมเนาะม<ร>ามเยไม่ยังก็ได้เหาเห็ดโชแล้ะก็ขเขาทาน้ำสีบะอมนมม้เ,เช็ไงต่างเระเทศมาเห็นโชเขาชื่อไหนเห็ดเด้อเสเด้อชื่อไ <c ười> หเหเกียน,มนหมันมาซับเป็นคือเขาน้ำโช่สามับงัวเนาะสองตัวใส่โอ้เขาชื่อต่างเระเทนนะเสรักงัวบะเออ มื้อเฮ็ดไถรถแลทางสร้างเพิ่นเนาะดินเนาะดินชุดนันน่ะนี่พอเวลานั้มีเขาเขยังซับเข้ามานี่ถือว่าเครื่องคองเฮาเด้อพี่น้อง FC มีอะน่ะเอ่อเบิดแล้วยังยังแต่สังคสีกับคาสร้างเพิ่นนั่นแหละยังบ่ทันได้พี่ายังบ่มีเออเอาเอาซําที่มีไปก่อนาซั่นส่วนทางางเพิ่นว่าเอ้ยดาวก็ได้เด้อว่าซั่นได๋เนาะ

ชองเชื่อพอดีชองเชื่อพอดีเขาเอาหลายกอหมูเบ่งหน้ามูดอิมูดโฟเเอาเขาได้หลายสิเนอ่อมันอะไเนาะพอดีเมื่อวานนี่เที่ยวไปชงคองพิลงสพอบ้านเอาเองนี่ไปชงเพื่อนนั่นเพื่อนนี่ได้ครดีชงใดีขนาดบริการทิงที่บริการทงที่ Tiếp bát kẹp bớt để điều gì Anh ăn cần bay cái đồng ấy nó hai nọ. bát thu, thì... thu. Còn, xin mua Ng nó cùng cộng mình. cùng người tê mua lại Ng tê bât thôi nó sự mình phơi. Ng họ sẽ phơi. xong tê bât phơi. có tê bât phơi. เราจะไปห้องดาวอ่ะอ่าะห้องดาวสองโลเมื่อไี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนรถก่อนเอาได้แล้วตีนรถเดี๋ยวให้มันวิ่งจักมันนี่ก่อนเพราะเดี๋ยวันว่าเจ้ายังมอขางอยู่อ่าข้างเบืองมือใหม่ก่อนอ่ามืออื่นก่อนเบือนขับไปได้ปะได้อยู่ได้อยู่เบือนยังไปอ่าเบือนยังไปตีนรถกามันเป็นยังมันแตกมันได้ไหมแตกช่างมันนแหละเดี๋ยวซืต้องเปลี่ยน

ผมปดปากได้สัางอะไรยิ้มเลยบอกกินเลยต่อไปจะได้เทเ้ิมดแล้วเนาะนี่เท้แล้วเทเ้ิมดแล้วขอบคุณแล้วเท้เดิมจังคืออันนั้นเนาะมันจังจานๆเลเค็ดไปเด้อพี่น้องเด้อมวยเราประจิตมีเงินมีคำเลยอ่ามีแต่อ่าคอยก้าวออกไปเทเรน้อยพอให้อนาอ่ามี กำลังใจแน่พี่น้องเลยว่าเขาฉูเพื่อสิ่งนี้อยู่เช่นนั่นจนกระโดนคุณพันแลยพูดคักไปไม่ได้กินใบก็ไม่ใช่ได้กินใบมันเนาะผ้าพ่อใส่เลยนะพ่อเนาะพอนกันไม่โปร่งอีกเลยแต่โปร่งอีกว่เออพักกระโดงพี่น้องเลยนี่แหละพักกระโดนเนาะกระโดนเนาะใบยังพี่พอหนิเจ้าใบยังนี่ฮะกุ้งเขมบ่

เออเอานั่นแหละพี่ดงเลยบกแต่ก็หกอยหก้อนนี่ก้าพออยู่บ้างเมนทำเผาะก็ยังน้อยนะพ่อก็่อยเออเ้ะไรอเนาะเบิ่งไปพอก็จน้อยได้บกนี่ แต่บอกอันนั้นก็บอกกับเด็กได้กะปูนี่ยันไม่ใจเพื่นชอบเล่นนี่ไปอยู่มิตินี่ค้างคอร่อยง่ายใช่ไครับกรมดาอยู่นะง่ายสับัดง่ายยุตินี่นะไ่อยู่ใช่ที่บันเทิงหรืยังไม่สนใจแม่ถาจมอยู่แม่นะบุ้มีเงินหายอยากได้เดี๋ยวคอเบือนกอนพี่น้องเนาะเบืนกอนให้มัน คือว่าวัน <Sustain> น <able calculator> ี <Pay t ale> ้พ <trees Essential approved> <aesthetic: t rast> ี่ลองเลยผมมีกำลังใจชูเรียกชูวยงานเดี๋ยวชี้ชูอีกบ้านหนึ่งเนาะเจ็บสิซนออกกระโปรงมาอีกมันมีหักมาเลยแล้วงานอ่ะยันเอมพอยด์เจอเยอวันเจอเยอะเออหันเลยเนาะเมน่ากูกไว้ Bữa nay điều gì ông phải biết vì đồng nó điều hay thăng sang phần chất càn đây đó sang đó. Nhiều cho phải hàng ngân mà anh à, khà thừa khay con nó. Cả yêu luôn cái loài lâm mà chặt chỉ là về. Bữa nay bữa nay điều hãy mẹ vẫn hay năm dìn đấy mẹ năm dìn hay mẹ mẹ ơi. Ai nữa. Năm con đấy nó. น้ำก้อนนั่นแหละเออข้าวมันห่อนมันอยากกินน้ำเห็นนี่เนาะบอนนั่นอยู่ในตู้นะน้ำก้อนน้ำก้อนเนาะกุกกระดานง่าพอพันเลยพอเห็ดเอ้ามันน่าเลยเออเจ้าเชื่อว่ามันปรงไมย์เลยทาร์บอนนั่นอ่าคุณได้เมย์มันอยู่ภาคนั้นเลยเมย์มันนะเออา ต่กีใบน้องแม่เนาะงากุกลงามันทวงมาพี่เนาะอ่เน่มันก็ล้นน่ามันโดนไ่ยาปกเยิังข่นเขล้มเบี้ยกระโดกันลือนเบี้ยกระโดดน้ำได้เอน่เียบพักกระโดดนะกระโดนออักกะดน้ำ ติดวติดไงวะพุน <coloring> พ <t od passage> <t od pay 999> ่นตกพปุยเอาพนตกไปพนนอนรถ้หัวนะลาอะไรพี่น้องเบินไปเนาะสู่สู่สูเด้ออสนะงินจริงอสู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 พี่น้องเลยเนาะอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ